การพัฒนาหนองใหญ่เป็นพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของชาวชุมพรในฤดูมรสุม สืบเนื่องจากอุทกภัยพายุไต้ฝุ่นชีต้าในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ สร้างความเสียหายจังหวัดชุมพรเป็นอย่างมาก ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของชาวชุมพร ทรงมีพระราชดำริให้ขุดคลองหัววังเพื่อระบายจากแม่น้ำท่าตะเภาออกสู่ทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติมเพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ประกอบด้วย การขุดคลองแก้มลิงหนองใหญ่เพื่อกักเก็บน้ำ การติดตั้งประตูระบายน้ำราชประชานุเคราะห์ การติดตั้งระบบเตือนภัย นับเป็นพระอัจฉริยภาพด้านวิศวกรรมชลประทาน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเป็นแหล่งสำหรับการเกษตรของราษฎร แนวคิดของโครงการแก้มลิงเกิดจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มไว้คราวละมากๆ จึงมีพระราชกระแสอธิบายว่า ลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยว แล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวี